สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่วันนี้คลิปนี้นะมาตี ปลากันข้างทางนี่เราเห็นคอกนะ นี่รถจาก
ตีคอกครับ คอก
นี่ใช้แล้วใช้อะไร
อยู่น้ำซุปตาครับ
พูดดังๆหน่อยนี่เราอยู่ข้างทางจะไม่ได้ยิน
หยดน้ำซุปตาครับนี่
นี่อยู่น้ำออนิวนะตัวนี้ออนิว
ออนิวตัวใหม่ครับ
สวยไหม
สวยครับ
ขนาดนี่
ดีไซน์เฟี้ยวโดนใจ
4.5 นะครับเบ็ด 2 โอ
ครับผม
มีกาจันสวะ
ครับ
นี่เดี๋ยวจะให้เสี่ยงตายลงไป เนี่ยไปลงไป ดูฮะ นี่เต็มที่นะ เนี่ย ทำไงก็ได้ให้เอาตัวให้ได้ <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมดู
งานซุปตามันเป็นเงี้ย
ครับอีกได้ไหม เนี่ยจริงๆนะคุณผู้ชม แต่ว่างูหลงงูเหลือมนะรัด
นะตีมันก็ติดไฟอ่ะ
ไม่ตีอย่าให้โด่งเนี่ยตีเดินไปอีก ได้เดินไปอีก แหวกกันข้างหน้าหน่อย ดูฮะ ก่อนที่จะ <laughs> ใจต้องมาก่อนตีได้ไหม ตีให้พุ่งที่สุดตีให้พุ่งที่สุด ระวังติดไปฮะ ดูฮะ
เป็นเส้นหมี่ตอนนี้
มาวัดฝีมือเลยกากไม่กาก <laughs> อยู่ที่ตรงนี้ <laughs> เอาละ อย่าปล่อยสายยาวอย่างนั้นอย่าปล่อยสายยาวอย่างนั้น อย่าตีให้โด่งนะ ติดสายไฟนะ ตีให้พุ่งตีอย่าให้พุ่ง ตั้งใจดีๆ <laughs> อันนั้นตีทำให้คอกแตกครับ โอ้โห
เข้าข้างใน
โอ้โหโอ้โหเอาละครับซัดโคมแล้วครับเอาครับโอ้โหซัดโคมนะครับโอ้โห โอ้โห
หมดอย่างเดียว
โหดฮะโหดโหดปิดเบรกนะงัดโอ้โหโอ้โหมา โอ้โห คันเบ็ดหลุดออกจากมือ คันเบ็ดหลุดออกจากมือคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะโอ้โหแต่ตอนนี้เขาสู้ปลาเต็มที่อะโอ้โหนี่เอาละดึงตรงๆดึงตรงๆดึงตรงๆนั่นแหละ ใจเย็นใจเย็นงัดมา งัดสูงๆ ลุ้นตามนะคุณผู้ชม งัดมานั่นแหละงัดมาถือไว้อย่างนั้นเออ เอาละฮะคุณผู้ชมโอ้โหไม่กระโดดโหดเลย ทั้งที่เขาตีไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ดูฮะเอาแล้วจะทำยังไงฮะถึงจะได้ปลา โอ้โหอยู่ๆปลาแม่งซัดโครม ผมก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายเลย มัวแต่มองอะ เอาละค่อยๆงัดหลุดเหรอ
ถ้ากูฉลาดกูก็เป็นลูกพี่มึงแล้วดิโอ้ยควายเอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
หลุดเหรอ โอ้โห ตีออกขวาตีออกขวา ตีออกขวา โอ้โห นั่นแหละ นี่ดูกัน ดูกัน มันก็ไม่ได้กัดง่ายๆนะคอก ต้องกลัวมันเต็มที่เหมือนกันนะ เข้าหูเข้าหูเข้าหูกัดแล้วครับโอ้โห โอ้โห